พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนขี่นกฮูกปรากฏข้อความการศึกษา พันกระแสความเคลื่อนไหว ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความการเมือง ภาพกราฟิกของปรากฏข้อความเพลงเกาะติดประเด็น ภาพเทพจากที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT และสีกลาง ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการนะคะได้ทุกวันนะคะทาง NBT ภาคอีสานค่ะ กดหมายเลข 11 ค่ะในระบบทีวีดิจิทัลค่ะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้นะคะ และอีกช่องทางนะคะทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT ภาคอีสาน ไปติดตาม live streaming นะคะ รวมถึงข่าวสารดีๆได้ที่ทาง Facebook Fanpage เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นช่วงเวลาที่เหล่าประสบนิกรชาวไทยนะคะ ต่างก็ได้ออกมาน้อมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีหน่วยงานนะคะที่ได้ออกมาจัดงานนะคะ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งพสกนิกรชาวไทยก็จะได้ออกมาแสดงถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นั่นเองค่ะ อย่างในจังหวัดขอนแก่นของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้มีการจัดพื้นที่นะคะเพื่อที่จะให้ทางพี่น้องประชาชนนะคะ ได้มาแสดงถึงความน้อมจงรักภักดีนะคะ ต่อสมเด็จพระพันปีหลวงเช่นเดียวกันค่ะ รายละเอียดนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ และรูปแบบของประชาชนนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ในเรื่องของการขอพระราชทานเพลิงศพนะคะ อันนี้รายละเอียดน่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะจากท่านจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์ค่ะ รักษาราชการแทนวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น และท่านปฏิพงษ์ภูงามทองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ 10 ขอนแก่นมาร่วมพูดคุยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะ ที่ทางหน่วยงานเรานะคะ ก็ต้องเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ดูแล แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่บำเพ็ญพระราชกุศลนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูถึงรูปแบบนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ในตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ท่านจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์ค่ะ อยากจะให้ท่านได้พูดถึงภารกิจภาพรวมก่อนค่ะ ว่าจริงๆแล้วภายใต้ของทางสำนักวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยเรามีภารกิจที่ต้องปฏิบัติในหน้าที่ใดบ้างคะท่าน
ครับผม ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครับทางสถานีวิทยุนะครับ NBT นะครับตรงนี้โทรทัศน์ NBT นะครับที่ได้ให้เกียรติทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้เข้ามานำเสนอนะครับ ภาพ รวมต่างๆในงานพิธี งานพิธี การตบกิ๊กพระราชทานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ในส่วนในนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในการดำเนินงานในพื้นที่นะครับภายใต้การนำของท่านประสบเรียงเงินนะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ได้มีการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม4นโยบายหลักของเราก็คือการส่งเสริมผลักดันเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมนะครับให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องนึงคือการนำภาพลักษณ์ของ เศรษฐกิจการจัดสรรเนื้อหาในพื้นที่ของทุนวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับให้ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจทางวัฒนธรรมนะครับคือการตั้งพัฒนาระบบนิเวศทางวัฒนธรรมและโครงสร้างทางพื้นฐานทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับ
อืม
ในส่วนหนึ่งก็คือการเพิ่มการให้บุคลากรทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับให้มีความสามารถด้านการ
ค่ะ
พัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจด้านวัฒนธรรมนะครับให้มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะครับและข้อท้ายคือการพัฒนา
อืม
สินค้าและบริการทางวัฒนธรรมนะครับให้สามารถที่จะเป็นต้นแบบทางตลาดโลกทางวัฒนธรรมเราได้นะครับให้มีการตอบแบ่งทางการตลาดให้สามารถนำเสนองานวัฒนธรรมต่างๆได้ภายใต้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานก็คือ วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์มีบทบาทนำในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยครับผมครับ
ค่ะ
ในส่วนของการทำงานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นเองนะครับเป็น หน่วยงานในภูมิภาคของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับการดำเนินงานของสำนักงานก็จะเป็นภารกิจด้านการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
ค่ะ
ในการดำเนินงานด้าน เกี่ยวกับงานพิธีการตบที่รับพระราชทานนะครับเรา ทางสำนักงานนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้มีสนองพระบรมราโชบายเกี่ยวกับพิธีการตบที่รับพระราชทานแก่ข้าราชการบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์
อื
และประชาชนผู้มีสิทธิตามหลักเกณฑ์ของสำนักราชวังนะครับในการที่จะ
ม ค่ะ
ขอรับ การปฏิบัติงานเกี่ยวกับพิธีการตบที่รับพระราชทานนะครับ
อืม
โดยพระราโชบายของพระองค์ท่านก็คือการขยายการดำเนินงานสู่พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นเฉพาะส่วนกลางในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวนี้หน่วยงานที่รับบริการก็ขยายการบริการไปสู่ทั่วประเทศแล้วนะครับเพื่อให้ผู้วายชนและวงตระกูลนะครับได้รับเกียรติสูงสุดในการ
อืม
รับการพระราชทานเพลิงศพนี่ครับ
ค่ะ
ในส่วนของงานที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเองก็จะมีหน่วยงานกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับงานตรงพิธีการตบพระราชทานก็คือกลุ่มอำนวยการพิธีการตบพระราชทานที่10ขอนแก่น
ค่ะ
และกลุ่มพิธีการตบพระราชทานที่สังกัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
อืมค่ะ นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นภารกิจภาพรวมนะคะของทางสำนักงานวัฒนธรรมของจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งก็ดูแลในหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะเรื่องของการส่งเสริมทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะการจัดงานประเพณีต่างๆนะคะที่สำคัญนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งนะคะที่หลายท่านนะคะก็อาจจะยังไม่เคยทราบนะคะอย่างเช่นในกรณีของการขอพระราชทานเพลิงศพนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะมีทางกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่10ขอนแก่นนะคะเป็นหน่วยงานที่ดูแลอยู่ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะท่านจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์นะคะก็ได้กล่าวถึงไปเบื้องต้นนะคะแต่รายละเอียดจะต้องลงลึกเพิ่มเติมนะคะซึ่งในวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่10ขอนแก่นก็มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะท่านปฏิพงศ์คะสำหรับหน่วยงานของเราค่ะท่านปกติแล้วนะคะเราจะปฏิบัติหน้าที่หรือว่าภารกิจอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณพิธีกรนะครับ ในส่วนของกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ 10 ขอนแก่นนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นขออนุญาตเริ่มต้นเท้าความนิดนึงเนาะคุณดีเพื่อที่จะได้ท่านผู้ชมและก็ผู้รับฟังจะได้รับทราบความเป็นไปเป็นมานะครับของกลุ่มอำนวยการและก็กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับทั่วประเทศนะครับเรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ท่านอยากจะมีพระมหากรุณาธิคุณให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับหรือผู้ทำคุณประโยชน์นะครับ ในกรณีต่างๆนะครับพระองค์ท่านก็จะเมื่อก่อนนั้นนะครับเราจำกัดวงแคบอยู่ที่50 กิโลเมตร
ค่ะ
ในเขตรอบเขตปริมณฑลนะครับเมื่อวันที่1นะครับมกราคม 2562 นะครับกระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลนะครับว่าพระองค์ท่านมีพระบรมราโชบายที่จะขยายพระมหากรุณาธิคุณให้ทั่วประเทศสำหรับผู้ที่
อืม
ทำคุณประโยชน์รวมถึง ข้าราชการนะครับ ก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็รับนะครับนโยบายนี้มาปฏิบัติ นะครับก็ได้ตั้งกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานขึ้นสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยมอบหมายให้ข้าราชการนะครับทั่วประเทศนะครับ มีกำลังพลอยู่ประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับมีน้องๆพิธีก็จะแบ่งออกเป็นข้าราชการพนักงานราชการและก็น้องๆปฏิบัติงานพิธีนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของภารกิจที่รับผิดชอบนะครับก็จะหลักเลยก็คืองานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับงานของเราจะมีอยู่ 5 ด้านนะครับคุณนุดีขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับทราบด้วยกันหนึ่งก็คืองานตามหมายรับสั่ง
ค่ะ
นะครับถ้ามีหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวังแจ้งมาที่จังหวัดนะครับเราก็จะไปปฏิบัติเรื่องที่ 2ก็คือดูแลในเรื่องของงานประสานขอพระราชทานเพลิง
อืม
นะครับเรื่องที่3ก็คือดูแลเรื่อง
ค่ะ
เครื่องเกียรติยศประกอบศพและให้คำปรึกษานะครับเรื่องที่4ก็คือการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบและเรื่องสุดท้ายก็คืองานสนับสนุนงานจิตอาสานะครับทั้ง5อย่างนี้คืองานที่กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานซึ่งมีอยู่ทั้งหมด15 กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน
อื ม
ในเขตของภาคอีสานนี้นะครับจะมีอยู่4กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับ กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่9อุดรธานีที่10ขอนแก่น11 นครราชสีมาและ12อุบลราชธานี
อืม
วงแคบเข้ามาก็ในส่วนของขอนแก่นเราดูแล5จังหวัดก็จะมีร้อยแก่นสารสินและก็บวกเลยเข้ามานะครับในแต่ละจังหวัดจะมีกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานประจำจังหวัดทุกจังหวัด1ทีม
อืม ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มอำนวยการก็จะมีอีก3ทีมเพื่อที่จะไปคอยสนับสนุนจังหวัดในลูกข่ายของตนเองถ้าในวันนั้นสมมุติว่าวันนี้มีหมายรับสั่งพระราชทานเพลิงศพหรือน้ำหลวงนะครับมากกว่า1งานนะครับกลุ่มอำนวยการพิธีการศพ ในเขตนั้นๆก็จะไปดูแลสนับสนุนนะครับ
อื ม
support หรือถ้ามากกว่านั้นเราก็สามารถที่จะขอจังหวัดข้างเคียงนะครับมาช่วยในการดูแลพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนให้น้องหนูดีตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันนะคะซึ่งในของทางกองพิธีการศพของพิธีที่รับพระราชทานที่10ขอนแก่นเนี่ยก็คือดูแลในกลุ่มของ5จังหวัดโดยหลักอยู่แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มีการบูรณาการสอดรับร่วมกันนะคะในของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
แต่ในเมื่อในครั้งนี้นะคะเรามีเขาเรียกว่าเป็นงานพระบรมศพนะคะซึ่งก็นั่นแหละค่ะที่เกิดความเศร้าโศกเสียใจนะคะมายังประสงค์นิกรชาวไทยทุกคนนะคะ ตั้งแต่ที่เรามีการจัด ของเรื่องของพระบรมศพนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเราได้มีการรับมอบหมายหรือเราได้รับหมายนะคะในการที่จะจัดพื้นที่นะคะในการรองรับประชาชนชาวไทยอย่างไรบ้างคะอย่างท่านจ่าเอกนาวีคะตั้งแต่เริ่มได้รับทราบข่าวพระราชวังได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วณตอนนั้นที่หน่วยงานเราสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นเราได้รับหมายมายังไงบ้างคะท่าน
ครับในเบื้องต้นนะครับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับได้รับการประสานจากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับให้เตรียมการในการจัดกิจกรรมนะครับทั้ง
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมในเรื่องของพิธี การ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมนะคะที่จัง
สรงน้ำพระบรมศพนะครับในวันแรกนะครับแล้วก็วันต่อมาก็จะเป็นพิธีการจัด
ค่ะ
สวดพระพิธรรม
สวดพระอภิธรรมพิธีนะครับทั้ง
อืม
ตามมติมหาเถรทั้ง30วันนะครับแล้วก็การจัดพิธี
ค่ะ
ในครบรอบทั้งหมดทั้ง7วัน15วัน50วันและ100วันนะครับเป็นการ
ค่ะ อืม
จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์นะครับสวดธรรมกถาแล้วก็มีการแสดงธรรมเทศนาของพระสงฆ์นะครับในครบรอบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และก็ในทุกๆวันนะครับ ในทุกวันก็จะมีการจัด พิธีตามมติมหาตัด พิธีสวดพระอภิธรรมนะครับตามมติมหาเถรสมาคมนะครับที่พระมหาธาตุแก่นนครนะครับอนุสรณ์สาธุชนนะครับวัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับมีการจัดทุกวันตั้งแต่เวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
16 นาฬิกาครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้ส่วนราชการเป็นเจ้าภาพในการจัดทุกวันนะครับ
อืมเนี่ยนะคะ
ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเองก็ได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับไปปฏิบัติพิธีนะครับ ก็มีจัดเจ้าหน้าที่พิธีการศพของกลุ่มบริการพิธีการศพที่10ขอนแก่นนะครับไปปฏิบัติพิธีทุกวันนะครับ
อืมค่ะซึ่งในกิจกรรมแรกที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่บำเพ็ญพระราชกุศลนะคะนั่นก็คือการพิธีถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพนะคะรวมไปถึง การปฏิบัติหน้าที่พิธีบำเพ็ญกุศลนะคะก็คือการสวดพระอภิธรรมนะคะนี่แหละค่ะก็มีทางเจ้าหน้าที่นะคะจากทางกลุ่มในการพิธีการศพที่รับราชทานที่10ขอนแก่นนะคะก็เข้ามาดูแลนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งเนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะแต่ละขั้นตอนแต่ละกระบวนการนะคะก็ต้องเป็นไปตามเพื่อที่จะ เป็นการน้อมแสดงความอาลัยนะคะถวายแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ นี่แหละค่ะก็คือไม่ใช่แค่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะแต่ละในพื้นที่นะคะทั่วประเทศนะคะก็จะมีการจัดในรูปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าสำหรับการจัดในอย่างตอนที่ครบ7วันนะคะ ท่านปฏิพงศ์คะตอนนั้นเรามีการจัดกิจกรรมอย่างไรบ้างคะมี7วันมี15วันนะคะรายละเอียดตรงนี้ค่ะซึ่งจริงๆในภาคประชาชนเองเนี่ยก็ อาจจะอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะเพราะปกตินะคะเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นพระราชพิธีต่างๆเหล่านี้สักเท่าไหร่นักนะคะท่านปฏิพงศ์คะในช่วงตอนที่มีการจัดครบ7วัน15วันค่ะเราได้จัดกิจกรรมอะไรบ้างคะท่าน
ครับน้องดูดีครับ ในการจัดพิธีนะครับที่ผ่านมานะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกนะครับพิธีสรงน้ำพระบรมศพเนาะผ่านพระฉายาลักษณ์โดยใช้สายแถบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามข้อสั่งการจากกระทรวงมหาดไทยให้เราจัดนะครับจากนั้นก็ ในช่วงเย็นก็จะมีการสวดพระพิธรรมโดยพระพิธีธรรมในส่วนของเราเนี่ยใช้พระนิมนต์พระพิธีธรรมซึ่งวัดหนองแวงพระอารามหลวงมีพระพิธีธรรมหนึ่งสำรับพอดีก็ได้นิมนต์พระคุณท่านได้มาสวดพระ
ค่ะ
อภิธรรมในทุกเย็น
อืม
นะครับเมื่อถึงวันครบวาระครบ7วันสัตตมวารนะครับเราก็มีพิธีซึ่งกำหนดการเราไม่ได้กำหนดเอง
ค่ะ
นะครับน้องหนูดีพอดี
ค่ะ
ที่ส่วนกลางเนี่ยนะครับโดยสำนักพระราชวังจะมีกำหนดการ
อืม
ขั้นตอนต่างๆนะครับพิธีทางในราชพิธีเนี่ยนะครับในงานศพในพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ยนะครับก็จะมีพิธีหลักๆอยู่3พิธีนะครับก็คือพิธีสวดพระพุทธมนต์
อืม
พิธีแสดงพระธรรมเทศนา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถวายภัตตาหาร
อ
นะครับแต่ว่าในช่วงใดที่ยังไม่ถึงออกเมนนะครับก็จะมีพิธีสวดพระพิธรรมนะครับทุกคืน
ื ม ค่ะ
นะครับทุกๆคืนถ้าเป็นส่วนกลางก็จะสวด6รอบ
อืม ค่ะ
นะครับสวด6รอบแล้วก็เช้าก็จะมีพิธีถวายภัตตาหารเช้าและถวายภัตตาหารเพลนะครับส่วนพระพิธีธรรมนะครับ จะมีอยู่ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ที่ในส่วนกลางนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด10สำรับนะครับ
ค่ะ
ตั้งไว้10สำรับในส่วนภูมิภาคนะครับ สมเด็จพระสังฆราชท่านประธานตั้งพระพิธีธรรมนะครับจังหวัดละ2พระอารามหลวงนะครับอย่างขอนแก่นเราก็มีที่วัด ธาตุนะครับพระอารามหลวงแล้วก็ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับทั่วประเทศที่ตั้งใหม่นะครับที่เป็นพระพิธีธรรมรองรับงานพิธีการศพที่ได้รับประทานชั้นโกศแปดเหลี่ยมเนี่ยที่ต้องมีพระพิธีธรรมสวด3คืนเนี่ยนะครับเราได้เพิ่มขึ้นมา
อื ม
112 พระอารามหลวงนะครับเป็น112
อืม
สำรับที่ใช้สำหรับนิมนต์ท่านมาสวดในพิธีศพในพระราชานุเคราะห์ครับน้องหนูดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการจัดพิธีนะครับ บำเพ็ญกุศลไม่ว่าจะเป็น 7 วัน 15 วัน 50 วัน และก็ 100 วัน
อืม
นะครับกำหนดการต่างๆเนี่ยนะครับทางสำนักพระราชวังก็จะแจ้งมาผ่านมาทางกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นหลักในส่วนพื้นที่ของเราก็จะมี หน่วยงานที่รับนะครับก็จะมีรับกำหนดการมาปฏิบัติก็จะมี 1 สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด 2 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็ที่เป็นผู้ที่อำนวยการเลยก็คือสำนักงานจังหวัด
อื
นะครับร่วมกับคณะสงฆ์นะครับทั้งมหานิกายและก็ธรรมยุตแล้วก็มาวางแผนร่วมกันว่าเราจะดำเนินการอย่างไรใครจะเป็นคนนิมนต์พระสงฆ์สมณศักดิ์ซึ่งงานพิธีอย่างนี้นะครับ7
ม ค่ะ อืม
วัน 15 วัน 50 วัน 100 วันจะต้องใช้พระสงฆ์สมณศักดิ์นะครับจำนวน 10 รูปแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนา 1 รูป นะครับอันนี้นำเรียนให้กับน้องหนูดีได้รับทราบเป็นเบื้องต้นครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งในเรื่องของการบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ พวกเรานะคะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสวดพระอภิธรรมนะคะซึ่งก็จัดอยู่ที่วัดธาตุอารามหลวงนะคะรวมไปถึงวัดหนองแวงด้วยนะคะค่ะที่วัดหนองแวงนะคะ
ที่วัดหนองแวงใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ที่พระมหาธาตุแก่นนครครับ
นี่แหละค่ะ ซึ่งสามารถก็ไปร่วมได้นะคะในช่วงเย็นนะคะเป็นต้นไปประมาณ4 โมง
16
16
เย็น
นาฬิกา
นาฬิกา
นะคะ 16 นาฬิกา
16 นาฬิกา 30 นาที
ในช่วง4โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมได้เช่นเดียวกันนะคะ มากันถึงเรื่องของภาคประชาชนสำหรับพวกเราดีกว่าสามัญชนอย่างเรานะคะเนื่องจากว่า วันนี้นะคะทั้งสองท่านนะคะก็ให้เกียรตินะคะที่จะมาให้ความรู้นะคะรวมถึงข้อปฏิบัตินะคะถ้าเกิดในกรณีที่ครอบครัวนะคะอยากจะขอพระราชทานเพลิงศพนะคะ อ่ะอันนี้เป็นคำถามง่ายๆเลยคำถามแบบสามัญชนทั่วไปตั้งคำถามเลยว่าถ้าอยากจะขอพระราชทานเพลิงศพแบบนี้ บุคคลใดบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะขอแล้วถ้าจะขอจะต้องผ่านกระบวนขั้นตอนอย่างไรบ้างอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะ ท่านไหนจะให้ความรู้ก่อนเลยต้องให้ท่านผอเลยเนาะ
ท่านผอครับท่านผอ
ขออนุญาตนำเรียนแบบสรุปสั้นๆอย่างไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ทางการเนาะขออนุญาตพูดแบบง่ายๆที่จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ในการขอพระราชทานเพลิงนะครับเบื้องต้นก็คือข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ระดับ 3 ขึ้นไป นะครับ
อืม
ถ้าเป็นครูชำนาญการถ้าเป็นข้าราชการครูนะครับข้าราชการทหารตำรวจนะครับก็ในชั้นยศนะครับที่เป็นสัญญาบัตรนะครับพระสงฆ์ก็ตั้งแต่พระครูสัญญาบัตรเป็นต้นไปนะครับอันนี้หลักโดยหลักนะครับ
ค่ะ
การขอพระราชทานเพลิงศพนะครับก็จะมี เอกสารที่จะต้องจัดเตรียมนะครับ เอาเป็นว่าขออนุญาตนำเรียนเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เอกสารที่เกี่ยวข้องกับผู้วายชน
อืม
ซึ่งเป็นข้าราชการหรือผู้ที่ทำคุณงามความดีนะครับ ของผู้วายชนเอง แล้วก็ 2เอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือเอกสารสำหรับของผู้ที่ไปยื่นเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทายาทหรือครอบครัวหรือผู้แทนของครอบครัวที่จะไปยื่นเรื่องนะครับหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ต้องเตรียมหลักๆก็คือถ้าขอพระราชทานน้ำหลวงนะครับ
ค่ะ
ใบรับรองการตาย
ค่ะ
จากนะว่าผู้วายชนได้เสียชีวิตแล้วนะครับรับรองนะครับบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็หนังสือขอแบบฟอร์มซึ่งทางเจ้าหน้าที่เรามีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ไปยื่นนะครับที่เป็นทายาทก็บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีน้องๆคอยอำนวยความสะดวกนะครับอันนี้เป็นน้ำหลวงนะครับถ้าเป็นขอพระราชทานเพลิงในวันต่อมาก็จะต้องมีหนังมีใบมรณบัตรอันนี้สำคัญนะครับที่เราจะต้องยื่น
อืม ค่ะ
นะครับประกอบใบสำเนาหนังสือขอพระราชทานเพลิงศพนะครับหนังสือทาง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจะเป็นคนดำเนินการให้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการพิจารณาว่า จะได้พระราชทานหรือไม่ตามหลักเกณฑ์เราสำนักงานวัฒนธรรมนะครับไม่ใช่ผู้ตัดสินใจเรามีหน้าที่รับเรื่องนะครับแล้วส่งต่อไปที่กองงานพระราชพิธีซึ่งในกองงานพระราชพิธีสำนักพระราชวังจะมีสำนักงานมีเขาเรียกว่าส่วนหน้าของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับกองพิธีการศพประจำอยู่ที่นั่นก็จะเป็นคนกรองเอกสารจากนั้นก็จะส่ง
อืม ค่ะ
เข้าไปที่ กองงานพระราชพิธีนะครับก็จะได้เมื่อท่านตรวจเอกสารถูกต้องอยู่ในหลักเกณฑ์นะครับท่านก็จะแจ้งกลับมาที่ จังหวัดว่า บุคคลนี้ได้รับพระราชทานจากนั้นเราก็จะให้น้องๆ นะครับเข้าไปปฏิบัติตามหมายรับสั่งของสำนักพระราชวังครับ
อืม
นะครับเบื้องต้น
ค่ะ
นำเรียนเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการขั้นตอนเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะโทรสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเบื้องต้นนะคะก็คือจะต้องมีคุณสมบัติต่างๆนะคะตามที่ท่านผู้อำนวยการปฏิพงศ์บอกนะคะต้องไปตามหลักเกณฑ์
ได้ครับ ครับ ใช่ครับตามหลักเกณฑ์ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในส่วนของจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถยื่นขอพระราชทานเพลิงศพที่งานประสานขอพระราชทานเพลิงนะครับตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนะครับที่จังหวัดขอนแก่นตั้งอยู่ที่ชั้น 5 ของศาลากลางจังหวัดจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลประสานงานนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุด
อื
นะครับมีน้องๆประจำตั้งแต่เวลาราชการ
ม
8:30 น.จนถึง 16:30 น.นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวจะให้หมายเลขโทรศัพท์ไป
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับ
ซึ่งก็ให้บริการนะคะกับพี่น้องประชาชนทุกวันเลยนะคะไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะสามารถที่จะเข้าไปติดต่อได้นะคะตั้งแต่ช่วง
ใช่ครับ
8:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.ในทุกๆวันค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายละเอียดของการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วยนะคะจากท่านจ่าเอกนาวีนะคะที่จะประชาสัมพันธ์ไปยังคุณผู้ชมเพิ่มเติมด้วยค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับครับ นอกจากที่เราเตรียมเกี่ยวกับงานพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ก็ทางสำนักงานเองก็ได้มีการเตรียมเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมทางด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับเพื่อให้ปรับเข้ากับในช่วงถวายความอาลัยนะครับ
ค่ะ
จากงานที่จะเกิดขึ้นใกล้ๆนี้ก็คืองานไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2568 ที่จะเกิดขึ้นนะครับเราได้มีการปรับกิจกรรมการแสดงด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับโดยให้การแสดงต่างๆนะครับก่อนที่จะมีการแสดงนะครับตัวอย่างเช่นหมอลำต่างๆนะครับคณะวงใหญ่ต่างๆนะครับก็ให้มีการจัดกิจกรรมถวายความอาลัยทั้งก่อนเริ่มแสดงและหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงนะครับ แล้วก็ปรับให้โทนสีของเวทีครับการแต่งตัวต่างๆก็ให้ลดสีฉูดฉาดลงนะครับให้เป็นโทนสีที่มันไม่ฉูดฉาดนะครับให้เป็นสุภาพเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ กิจกรรมโชว์ต่างๆที่เป็นนุ่งสั้น <coughs> ต่างๆแล้วก็โชว์อะไรที่เป็นโชว์หนักๆนะครับเราก็จะลดโทนลงให้เป็นเชิงในของสุภาพเพื่อความเหมาะสมนะครับดนตรีก็จะเป็นเบาๆเพื่อบรรเลงเป็นไม่ให้หนักแน่นไม่ให้หนักจนเกินไปนะครับเพื่อให้เป็นการความสุภาพนะครับและเนื้อหาในการแสดงก็ไม่ให้มีคำที่เป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับก็ให้เป็นช่วงเป็นเพื่อให้ปรับกับช่วงตรงนี้นะครับเป็นตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ค่ะ
การจัดการต่างๆการจัดการต่างๆเราก็จะพยายามจะให้ โทนต่างๆแล้วจะให้ปรับเข้าในช่วงของการถวายความอาลัยในงานไหมขอนแก่นที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็อย่างที่ท่านจ่าเอกนาวีบอกเลยนะคะว่าก็คือนอกเหนือจาก การบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะนั่นก็คือประชาชนเนี่ยสามารถไปร่วมในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมนะคะที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงได้นะคะในช่วงเวลา 16:30 น.เป็นต้นไปแล้วสำหรับกิจกรรมใหญ่ๆนะคะที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นอย่างเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นที่จะเกิดขึ้นนะคะทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นเองนะคะก็มีการเข้าไปเขาเรียกว่าเป็นการแทรกในเรื่องของการน้อมอาลัยนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะก็คือมีมหรสพเหมือนเดิมแต่ก็จะเป็นไปด้วยความระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อให้สมพระเกียรติท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็คือในเรื่องของการติดต่อขอพระราชทานเพลิงศพนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการปฏิพงศ์ได้บอกไว้นะคะก็คือสามารถที่จะติดต่อเพิ่มเติมได้นะคะไม่ทราบว่ามีเบอร์โทรไหมคะเผื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะขออนุญาตเก็บข้อมูลไว้เผื่อในอนาคตนะคะคนในครอบครัวนะคะอาจจะได้มีการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมต่อไปนะคะเดี๋ยวท่านให้ข้อมูลติดต่อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ครับขออนุญาตฝากนะครับงานประสานขอพระราชทานเพลิงนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับตั้งอยู่ที่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ043 424 775นะครับขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขโทรศัพท์043 424 775นะครับสามารถที่จะโทรประสานและก็ขอคำปรึกษาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจะมีเจ้าหน้าที่ในเวลาราชการนะครับคอยรับสายท่านผู้ชมอยู่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถือว่าหลายท่านนะคะก็ มาทำความรู้จักนะคะได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดสำคัญนะคะเกี่ยวกับภารกิจนะคะของกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ 10 ของขอนแก่นด้วยนะคะนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ทางรายการมองอีสานผ่าน NBT นะคะก็มีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องนี้นะคะและก็รวมไปถึงภารกิจที่นอกเหนือนะคะจากเรื่องของเรื่องประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะคะที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นก็ได้ปฏิบัติภารกิจตรงนี้อยู่แล้วนะคะแต่ก็มีภารกิจอื่นๆเพิ่มเติมอย่างวันนี้นะคะเราก็ได้รับทราบไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆนะคะไม่ใช่แค่ในการรักษาไว้นะคะถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามแต่ยังเป็นการน้อมแสดงความอาลัยนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้นะคะทางรายการนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะหนูดีพร้อมแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ